สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวร้องเสี่ยรีสอร์ทเขาค้อจ้างมาเอนแต่ไม่มีเงินจ่ายเมาตบโต๊ะชี้หน้าด่าไม่ยอมให้กลับเมื่อวันที่สิบตุลาคมมีหญิงสาวรายหนึ่งออกมาเตือนภัยสาวๆที่รับงาน entertain ชงเหล้าโดยระบุว่ารีสอร์ทเขาค้อแห่งหนึ่งอย่ามานะเหตุเกิดจากการจ้างมาชงเหล้าบนเขาค้อที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งตกลงค่าตัว หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อหนึ่งคนทำงานสี่ชั่วโมงน้ำมันเจ็ดร้อยให้เก็บปลายทางทั้งหมดทางเราเห็นเป็นเจ้าของรีสอร์ทเลยไม่ต้องมัดจำพอไปถึงบอกเราไม่มีจ่ายมีแค่เก้าร้อยบาทติดตัวกินเบียร์ด้วยกันเฉยๆได้ไหมได้เหรอไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเราเลยขอแค่ค่าน้ำมันจะกลับแล้วไม่ต้องจ่ายค่าตัวก็ได้เพราะเห็นคนว่าจ้างเมามากคุยก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตบโต๊ะชี้หน้าด่าไม่พอใจเรียกคนจะมาให้จัดการพวกเราเพราะแค่บอกว่าเราจะกลับแล้วช่วงเหตุการณ์ถ่ายไม่ทันที่เหลือก็ดูตามคลิปได้เลยค่ะขอบพระคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านและแม่ผู้ใหญ่ที่ช่วยพูดและช่วยจ่ายค่าน้ำมันให้ห้าร้อยแถมเลี้ยงเบียร์ด้วย แฮชแท็ก ภัยเด็กชงเหล้า แฮชแท็ก ภัยเด็กเอ็นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ